แต่งไทยบ่ครับ โอ้ เฮ็ดยากครับ กว่าจะเอาขี้ กว่าจะเอาที่มันมันออก กว่าจะเอาตามันออกครับผม สิไปตำมื้อนี้ มื้อนี้สิตำหมึกเด้อครับเด้อ โอ้ มันเฮ็ดหลายอย่างเนาะ นี่ครับ มื้อนี้สิตำปลาหมึกเด้อครับเด้อ ฝากติดตามทางยูทูบวันฉลองเนี่ย พอจบแล้ว ตำมาเลย ตำมาเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดยากอีหลีเด้ ส่วนสิเอาตาเอาหัวมันออก มื้อนี้สิตำปลาหมึกครับ พอลวกก่อน พี่ ขี้เอาหยังมันออกก่อนเด้ พ่อแม่พี่น้อง เอาขี้เอาไข่มันออกก่อน โอ้ย นี่ครับ คือตามันดำๆ ครับ หลายอย่างอยู่เด้ มันสิออกได้ เอา เบิ่งเด้อ ครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับผม มื้อนี้ก็สิมาตำเนาะ <laughs> ตำกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึก ครับผม ใส่น้อยกระเทียม หอมๆ บักพริกแห้งเด้อ คือจะกินตำอันนี้ไหมครับ ตำไอ้ปลาหมึก แล้วก็ลวกเด้ ใส่บักพริกแห้ง บ่ต้องเผ็ดหลาย น้ำตาลเฮาใส่หยอดจักหน่อยตัว น้ำตาล ขาดบ่ได้เด้อน้ำตาล น้ำตาลน้อยๆ น้ำตาลหยอดลงไปหน่อย น้ำตาลใหญ่ละไป เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน ทานง่าย กระเทียมใส่หลายหน่อยเด้ มันจั่งเซ็ก กินมันจั่งค่อยแข็ง ครับผม มื้อนี้คือว่าตำอันนี้ครับผม ตำไอ้ถั่วครับผม ตำถั่วใส่อันของทะเลหน่อย ฝากติดตามช่องยูทูบข้อยเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย นี่ครับผม ใส่เลย ผมลวกแล้วครับ ลวกจนแห้งเลยครับผม ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ใส่หน่อย จั่งหอม ครับผม พอจะใส่แล้วครับผม แล้วก็ขาดบ่ได้ครับผม ผักหอมเปรย์ตุ้ยลงไป พอจะตุ้ยลงไปแล้วปุ๊บ ใส่อีกจักหน่อย นี่ครับผม ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ครับผม อันนี้ครับผม บักถั่วพู มันจะสิหอมเข้ากัน ใส่ลงไป แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าล่ะคุณครูน่ะ ใส่ลงไป แต่ว่าคุณครูมันบ่กินนี่ดี ข่อยใส่หน่อยเนี่ย <laughs> กุ้งสิ ใส่หน่อยเนี่ย หัวหอมครับผม ใส่หน่อยเด้อ เพราะว่าผมล้างมาแล้ว ตัดหางมันออก ปิดลงไปเลย ปิดลงไป ใส่ลงไป คือว่าตำแซ่บๆ นัวๆ ล่ะ อันนี้คือใส่เครื่องกันเด้อ ขาดบ่ได้คืออีโมโตะล่ะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ว้าว เดี๋ยวค่อย ปลาแดกครับผม ผมกำลังเฮ็ดน้ำปลาแดกเด้อ ฝากกันเด้อ แต่บ่บอกไผดอก บอกแต่หมู่เจ้าหั่นล่ะ นี่ครับผม ใส่น้ำกระเทียมหน่อย มันจะมีรสชาติความหวาน มีน้ำมีนวล น้ำปลา โอ้ย ใส่ขี้รถไปว่ะ ข้อยใส่ขี้รถไป ใส่ไป ใส่แล้วบ่ นำแมงอีกเด้ ขี้รถเนี่ย <laughs> สนใจเลยเนี่ย คนมักขี้รถเนาะ ขาดบ่ได้ครับผม นี่แหละครับ โอ้ แซ่บเลยว่ะ จวดเลย เดี๋ยวน้ำมะนาวใส่หน่อย ตุ้ยลงไป ตุ้ยลงไป บีบเบิ่งหน่อย เอาในมันออกนำ ใส่มะนาวหน่วยหนึ่งเลย ข่อยมักเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานทานง่ายครับผม บางคนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ต้องมีน้ำเด้ มีน้ำมีนวลเด้ ตำนี่ การตำเราต้องตำทั้งข้างเลย เดี๋ยวมันจะเปียกหน้า มันจะขม ได้ถืกเตะปากหลับแล้วว่ะ มวยกันหลับแล้ว สเต็ปไปล่อบักเดียวเลยว่ะ อุ้ย น้ำลายแตก หวานจุดๆ ถืกกินบักนาว ก่อนอื่นต้องซิมน้ำ ซิมตอนหน่อยหนึ่งครับ พอเลย คุณครู พอเลย ป๊า แหม แซ่บไปเลย เฮ้ย แซ่บปะครับ มึงสิย่องกูอยู่หรอก มึงด่าแต่กูหลาย แล้วมันแซ่บแหม ป๊าด โรยด้วยผักเกษตร ซื้อเขาเจ้ามา 20 บาท ซื้อโลด เขาเจ้าแกะมาให้ปานนี้ ป๊าด อลังการงานสร้าง ป๊าด แล้วมันแซ่บแหมครับ โอ้ย ครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับผมเด้อ ฝากติดตามช่องยูทูบข้อยแหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมากินข้าวให้เบิ่ง แล้วก็สิมาตำเงี้ยวก็แยกล่ะครับผม ลองเฮ็ดช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์เบิ่ง นักมวยครับผม ทุกข์ยากไร้ปากก่ำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากก็บ่ดำเนาะปานนี้ ครับผม มื้อนี้คือว่าตำกุ้งตำหยังที่ว่านี่นะครับ กับปลาหมึกเนาะ บ้านเฮาเนาะ ปลาหวานเนาะครับเนาะ ข้อยบ่มือ เราตำเองเนี่ย เรียกว่าพริกแพ้เลย เขาซื้อเขาจากบ้านเด้อ ตำให้คุณครูกิน โอ้ ตอนดอกแรกผมขอใส่ตัวนี้เลย กุ้งตัวนี้มันใหญ่ไหม กุ้งสดเลย กุ้งลายเสือ ขมบ่ ถามว่าขมบ่ ขมอยู่ แต่ว่าขมหลาย เป็นยาพร้อม ปลาหมึกตำ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือว่าตอนน้อยๆ ครับ คือว่าปลาหวาน ไปลักกินของแม่ญิง เขาเจ้า อู้ ไปลักกินของสาวปุ๊กสมัยตะกี้นะ น้องปุ๊กเด้อ ปุ๊ก สมัยตะกี้คือว่า อู้ มันหวานแล้วมันแซ่บ สะออน ตำบักถั่วเด้อ แต่ว่าตำเองแซ่บเองเด้อ คำมีแต่คำใหญ่ล่ะข่อย มวยไปต่อ 31 มันออกตัวอยู่ เข้าครับ ก็ต่อยเนี่ย โรเบิร์ต ผมเวฟแล้ว ถอยเนี่ย ของไหน ของไหนมาเนี่ย ตำบักถั่ว นี่พี่น้อง นำไปแล้วตัวหนึ่ง หวานบ่ครับ กุ้งลายเสือ ปลาหมึก เขียนมวยไป จะหนีหลาย ข่อยมักคัก สมัยข่อยน้อยๆ ข่อยให้ ข่อยอยากกินปลาหวาน เป็นยามันเด้อ อันนี้คือเป็นยามันนะ พวกผักนี่ เอาตาของหิวข้าวแล้วครับ เอาขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามช่องยูทูบ wanchalong แซ่บเวอร์ด้วยจ้า